สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมิกไบค์เชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่ครับ มานำเสนอครับ คันนี้เป็นสุดหล่อจากค่าย Suzuki ครับ Suzuki GSX R ครับ ตัว R นะครับ L8 นะครับ โฉมนี้จะมีเป็น L8 และ L9 นะครับ คันนี้ในเล่มทะเบียนนะครับ จะลงคศไว้ 10คศปี 19คศปี 18 นะขออภัยนะครับคศปี 18 จดทะเบียนปี 19 นะครับ รถในเล่ม 2 มือนะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันครับ คันนี้ลูกค้านะครับ ที่ผมไปซื้อมานะครับ มือที่ 2 คือต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อร้านที่ลูกค้าไปซื้อนะครับ ซื้อจากร้านดีเจริญยนต์นะครับ เพิ่งซื้อมาปีที่แล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปติดตามคันนี้ที่ช่องดีเจริญยนต์ได้นะครับเพราะคันนี้เพิ่งรีวิวไปปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ก็ตัดสินใจขายมาให้ผมนะครับ เป็นคนภาคเหนือเหมือนกันนะครับ ก็เลยคุยกันง่ายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูสภาพภายนอกโดยรวมนะครับ สวยงามมากครับ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุล้มชนหนัก 100%ครับผมไล่ของแต่งคร่าวๆนะครับ เอาจากด้านหน้านะครับ ก็จะมีชิวหน้าแต่งนะครับ Zero Gravity นะครับ อุดกระจกแต่งไลเทคนะครับ แล้วก็จะมีปีกข้างนะครับของภูอีกครับ สวยครับทำให้รถหน้ารถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นการ์ดหม้อน้ำครับ การ์ดออยครับของ Evotech ครับ สวยครับ ตัวนี้ตัว R นะครับจะได้โชว์ว่า sub tank มาให้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวหน้าแต่งครับ การ์ดแฮนด์นะครับ แต่งปั๊มบนนะครับโลโก้ Brembo โลโก้แดงครับด้านนี้ก็จะเป็นมือคลัตช์นะครับของ TWM ครับ สภาพสวยงามครับไล่มานะครับก็จะเป็นนะครับฝาถังน้ำมันนะครับปลดไวครับ TWM ครับครอบถังคาร์บอนนะครับ Clever Wolf ครับกันรอยถังนะครับกันรอยด้านข้างกันลื่นนะครับของ RNG นะครับด้านซ้ายและด้านขวาครับ แล้วก็จะมีการ์ดเครื่องนะครับ GB Racing นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ท่อแต่งครับ Akrapovic ปลายเป็น GP แล้วก็นี่ครับมีคาร์บอนด้วยนะครับ เป็น slip-on นะครับ เสียงนุ่มๆครับ เพราะว่าอันนี้คือเสียงถามว่า ฟังจากตัวจริงนะครับ เสียงก็ลั่นพอสมควรนะครับ แต่คือยังไม่ลั่นมากก็คือมันจะมี catalytic อยู่ด้านล่างนะครับ เป็น cat ลูกเล็กๆอยู่ด้านล่างครับ ถ้าจะให้ลั่นกว่านี้ก็คือ ต้องผ่า cat ด้านล่างออกนะครับ แล้วก็จะมีสายถักแต่งนะครับ สายถักแต่งนะครับ มาตรงนี้จะเป็นปั๊มเบรกหลัง Brembo นิกเกิลนะครับ แล้วก็ขาจับ RSV Spoon Evotech ครับ ยกล้อหลัง มีบังโคลนท้ายคาร์บอนครับ ไฟเลี้ยวหลังแต่งครับ แล้วก็จะมีตูดมดแต่งครับ จากศูนย์แล้วก็ จะมีเบาะ ให้นะครับ คนซ้อนให้ครับ ดูด้านนี้ครับ ก็จะมีนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ยังใช้ได้อีกนานครับ สภาพ คือเหลือเยอะเหลือเยอะมากครับ แล้วก็ นะครับ อันนี้จะเป็นชุดมันนะครับ บางโซ่นี่ก็เป็นคาร์บอนครับ แล้วก็จะมีquickshift จากโรงงานครับ ขึ้นลงด้านนี้นะครับ ก็จะมีการ์ด GB Racing ครับ สภาพเครื่องใสมากครับ สภาพสวยใสมากครับ ไม่มี ริ้วรอยจากการล้มหรือชนอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือสภาพดีมากครับคันนี้ แล้วก็นี่ครับจะเป็น ชุดสีเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับผม กุญแจมีให้2ดอกครับ มีคู่มือให้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ กันสะบัดนะครับ เป็นกันสะบัดเดิมโรงงานนะครับ ของคายาบ้าครับ ดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์ครับ วิ่งมา 9,527 กิโลครับ ODO ด้านบนนี้นะครับ สปอร์ตนะครับ คันนี้จะมี นะครับ ตั้งแต่ขี่สปอร์ตมานะครับ ตัวนี้จะมีเกจบอกน้ำมันนะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับ ปกติสปอร์ตตัวพันนี้จะไม่ค่อยมีเกจวัดน้ำมันให้นะครับ โอเคครับ สภาพยางครับ สภาพยางนะครับ ถือว่าก็ ถ้าสำหรับคนที่ ต้องการที่จะใช้ยาวๆนะครับ แนะนำให้เปลี่ยน นะครับ แต่ทางร้านนะครับ ถ้าสมมุติจะให้ทางร้านเปลี่ยนก็จะมีโปรโมชั่นยางให้พิเศษนะครับ จากราคาที่ซื้อขายกันท้องตลาดนะครับ ถ้าซื้อกับทางร้านก็ให้ทางร้านเปลี่ยนให้ก็จะมีราคาพิเศษให้จากหน้าป้ายนะครับ เผื่อลูกค้าอยากได้ราคายางชนิดไหนแบบไหนนะครับ บอกได้นะครับ หรือจะเอาส่วนลดตรงนั้นมาเป็น ส่วนลดในการซื้อรถก็ได้นะครับ เรามาคุยกันนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อรถนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ คันนี้เป็นระบบสตาร์ทไฟฟ้านะครับ กดทีเดียวนะครับ ระบบไฟโหมดใช้ได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขับขี่ให้ได้ชมกันครับ อารมณ์ในการใส่เกียร์นะครับเตะ quickshift นะครับ ถือว่า L นี่ตัว L7 ตั้งแต่ L7 L8 ขึ้นมานะครับ ถือว่า quickshift ใส่สนุกมากนะครับ เข้าสนุกมาก ให้อารมณ์เหมือน S พันตัวเก่าๆเลยนะครับ ตัวปี 10 10โฉม13 14 นะครับ ถ้าฟังจาก ที่จริง ๆ ตรงนี้ที่ผมยืนนะครับ ผมฟังผมไม่รู้ว่าในคลิปเสียงจะเป็นยังไงนะครับ แต่คือฟังจาก ตรงนี้คือที่ผมยืนตรงนี้คือเสียงท่อก็ ลั่นพอสมควรนะครับ จะลั่นแบบนุ่มๆ แน่นๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ซื้อไปอยากจะให้ลั่นกว่านี้ก็สามารถไปทำได้นะครับทำเป็น slip-on ก็แค่ตัด cat ด้านล่างนะครับ มันจะเป็น cat รูเล็กๆด้านล่างเนี่ยนะครับ โอเคครับ คันนี้สภาพสวยมากนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ มีของแต่งให้แล้วก็ ขี่แล้วไม่เหมือนใครนะครับ เป็นรถที่ขี่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่ ผมว่าผมขับขี่มาแล้วรู้สึกว่าขี่ดีมากเป็นมิตรกับ ผู้ขับขี่มากเลยนะครับ ระบบวาล์วแปรผันระบบอะไรคือมันทำได้ perfect มากนะครับ โอเคครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 459,000 บาทนะครับ ราคาถือว่า คุ้มมากนะครับสำหรับรถที่ได้ของแต่ง ประมาณนี้น่าขี่มากเลยนะครับคันนี้ สภาพสวยมากนะครับ ใครได้ไปคุ้มสุดๆนะครับ ผมขายแค่เพียง 459,000 บาทนะครับ ขายแพงเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่สนใจจริงๆ อยากจะเอาไปใช้ขับขี่นะครับ คันนี้ขอเก็บ ขอ ฝากไว้ให้ทุกท่านพิจารณานะครับ โอเคครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 0942264675 Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายครับ นี่ครับ ตามนี้เลยครับ สติกเกอร์เพิ่มแรงโม้ครับผม เบอร์โทรอะไรด้านล่างนะครับ Line นะครับ James_Wolf_Rider นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ